กฎแห่งกรรมเรื่อง ฉลาดทำบุญ ผู้ให้ความสุขย่อมได้ความสุข ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนไม่อยากให้ลูกๆนั้นเป็นคนเก่งเท่านั้น หากแต่ยังอยากจะเห็นลูกมีชีวิตที่ดีงามและเป็นสุข แต่การมีชีวิตที่ดีงามจะเป็นสุขในโลกทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องมีสิ่งคุ้มกันตนให้อยู่รอดปลอดภัย จากอันตรายซึ่งมีอยู่รอบตัว ไม่ถูกล่อลวงชักนำให้ถลำไปในทางที่ผิด ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักคิดใฝ่เรียนรู้สิ่งดีงามและสร้างสรรค์คุณค่าให้แก่ชีวิตตน อันวิชาความรู้นั้นช่วยให้ลูกๆเป็นคนเก่ง แต่ถ้าต้องการให้ลูกเป็นคนดีและมีความสุข ก็ต้องสอนให้ลูกนั้นได้รู้จักคำว่าบุญอีกด้วย คำว่าบุญนั้นถ้ารู้จักและทำอย่างถูกต้อง จะเป็นทั้งภูมิคุ้มกันและรั้วป้องกันไม่ให้อันตรายใดๆล่วงล้ำเข้ามาได้ จะช่วยให้ลูกแก้ปัญหาชีวิตของตนเองได้ คือการจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวได้ อีกทั้งยังเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจให้สงบเย็นและเป็นสุข คำว่าบุญแปลว่าเครื่องชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ ชำระอย่างแรกก็คือชำระพฤติกรรมให้งดงาม เป็นไปในทางที่ถูกต้องชอบธรรม เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ชำระประการต่อมาก็คือชำระจิตใจให้หายเศร้าหมอง พ้นจากความเร่าร้อน เกิดความสว่างไสวในทางปัญญาคิดถูกคิดชอบ ไม่หลงไปตามอารมณ์ชั่วแล่น บุญยังแปลว่าความอิ่มเอิบเบิกบานใจ เพราะได้ทำความดีได้สร้างสรรค์ความเจริญงอกงามให้เกิดขึ้น คนเราทุกคนต้องการทำความดีทั้งนั้น อยากให้ความดีภายในได้เปล่งประกายออกมาเหมือนกับดอกไม้ที่อยากเบ่งบานสยายกลีบดอก โดยไม่สนใจว่าจะมีคนเห็นหรือไม่ การกระทำความดีช่วยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ดุจเดียวกันกับดอกไม้ ที่บรรลุความสมบูรณ์เมื่อได้สร้างความงดงามให้แก่โลกใบนี้ ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข บุญนั้นเริ่มต้นด้วยการรู้จักให้ การให้หรือการให้ทาน คือช่วยให้ไม่คิดจะเอาเข้าตัวอยู่ร่ำไป ชีวิตที่คิดแต่จะเอาเป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์นัก จิตที่คิดแต่จะเอาเป็นจิตที่คับแคบและเห็นแก่ตัว ทำให้เป็นคนไม่น่ารักและมีความสุขได้ยาก เด็กๆทั้งหลายเติบโตขึ้นมาได้เพราะเป็นฝ่ายรับจากผู้อื่นมาตั้งแต่เกิด แม้กระทั่งน้ำนมอาหารความอบอุ่นตลอดจนความรู้ แต่ถ้าไม่รู้จักให้เสียเลยนั้น ก็จะเกิดความเข้าใจผิดคิดว่า ชีวิตตนนี้เกิดมาเพื่อจะเป็นผู้รับฝ่ายเดียวเท่านั้น การสอนให้เด็กๆได้รู้จักการให้หรือการแบ่งปัน คือการสอนบทเรียนชีวิตข้อแรกๆว่าเมื่อรับไปแล้วต้องรู้จักการให้อีกด้วย ดังเช่นต้นไม้ทุกต้นเติบโตเพราะดูดน้ำและอาหารจากพื้นดิน แต่เวลาเดียวกันเขาก็รู้จักคายน้ำและทิ้งกิ่งก้านสาขาและใบให้เป็นปุ๋ย เป็นการตอบแทนพื้นแผ่นดินที่หล่อเลี้ยงเขามา อีกทั้งยังให้อาหารและที่พักพิงแก่เพื่อนร่วมโลกเช่นนกกระรอกกระแต รวมทั้งมนุษย์ได้พักพิงอาศัยร่มเย็น แต่การให้ไม่ได้หมายถึงการตอบแทน หรือเป็นเพียงหน้าที่เท่านั้น การให้ยังช่วยให้เราได้รับความสุข การสอนให้ลูกได้รู้จักการให้คือการสอนให้เขาได้รู้จักความสุขจากการให้ ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข เป็นสัจธรรมที่เด็กควรได้รับรู้ด้วยเหตุนี้ ผู้ใหญ่สมัยดั้งเดิมจึงนิยมพาลูกหลานใส่บาตรตั้งแต่ยังตัวเล็กๆที่แรกๆก็เป็นฝ่ายเฝ้าดูพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเอาอาหารคาวหวานไปใส่บาตรทำบุญ ต่อมาก็ใส่บาตรด้วยตนเองทำบุญด้วยตนเอง การถวายของให้พระถือว่าเป็นบุญ แต่คำว่าบุญนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นนะการให้ของแก่ผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากก็ถือได้ว่าเป็นบุญเช่นเดียวกัน เด็กๆสามารถจะทำบุญได้ด้วยการสละของเล่นให้แก่เด็กๆด้วยกันที่ยากจน หรือเด็กผู้ด้อยโอกาสในเมืองและในชนบทต่างๆหรือให้เงินช่วยเหลือคนพิการต่างๆเหล่านี้ นอกจากการให้เงินหรือว่าสิ่งของแล้ว การให้ชีวิตแก่สัตว์ทั้งหลายก็เป็นบุญเหมือนกันเช่น ช่วยปล่อยปลาที่ติดปลักให้กลับคืนสู่แม่น้ำลำคลอง แม้แต่ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งใกล้ที่จะตายช่วยรดน้ำให้ก็เป็นบุญเช่นเดียวกัน โลกนี้จะสวยด้วยน้ำใจ จะให้อะไรราคาเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับน้ำใจที่คิดจะให้ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะช่วยลูกได้มาก ถ้าหากสอนให้ลูกตระหนักว่า แม้เขาจะมีกำลังน้อยมีเงินไม่มาก แต่เขาก็สามารถทำบุญได้เท่าเทียมกับผู้ใหญ่นะ ถ้าหากเขามีน้ำจิตน้ำใจ คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่วัยหรือชื่อเสียงเงินทอง แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตใจต่างหากล่ะ ถึงจะไม่มีเงินให้ แต่ถ้ามีน้ำใจเสียแล้ว ก็สามารถให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงิน ดังเช่น เรื่องราวของเด็กหญิงเฟอร์ที่มีอายุแค่ 12 ขวบ เธอได้พบว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอนั้นวัย 10 ขวบ ได้ป่วยด้วยโรคมะเร็ง เธออยากที่จะช่วยเหลือเขามาก จึงได้ตั้งใจวาดรูปการ์ตูน เพื่อออกขายหาเงินไปเป็นค่ารักษาน้องคนนั้น หนังสือการ์ตูนของเด็กหญิงวัย 12 ขวบ แม้จะไม่สวยงามเท่ากับของผู้ใหญ่ที่วาด แต่น้ำจิตน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของเธอนั้น ได้ชักชวนให้ผู้ที่ได้อ่านหนังสือของเธอ พากันบริจาคเงินช่วยน้องของเธอ จนบัดนี้เขาได้หายเป็นปกติแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง เด็กหญิงแก้วใจวัย 14 ปีเท่านั้น เป็นอีกคนหนึ่งที่มีน้ำจิตน้ำใจเสียสละเป็นอาสาของมูลนิธิแห่งหนึ่ง ทุกคืนหลังจากเลิกเรียน เธอจะขอติดรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอ เพื่อช่วยผู้ประสบภัยบนท้องถนน เธอจะช่วยจดชื่อที่อยู่และทะเบียนรถที่ประสบเหตุ บางครั้งก็ต้องช่วยโบกรถและอุ้มคนเจ็บพาส่งโรงพยาบาล แม้จะอายุเพียง 14 ปี แต่ความเสียสละของเธอนั้นยากที่ผู้ใหญ่บางคนจะทำได้ การเสียสละเพื่อส่วนรวม หรือลงมือลงแรงเพื่อช่วยผู้อื่น เป็นบุญอีกอย่างหนึ่ง บุญอย่างนี้เด็กๆสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น เก็บเศษแก้วหรือตะปูที่ขวางทาง เก็บขยะในละแวกรอบๆบ้าน ช่วยเหลืองานของโรงเรียน ถือของให้กับผู้สูงวัย จูงคนที่พิการหรือตาบอดข้ามถนน ปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะ นิสัยเช่นนี้ เป็นการปลูกฝังได้ด้วยการสอนให้ลูกรู้จักช่วยงานบ้าน แม้จะมีคนใช้อยู่แล้วก็ตามที อยู่อย่างไม่เบียดเบียน การช่วยเหลือผู้อื่นจะเป็นไปได้ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการรู้จักรักษาตนไม่ให้ก่อความเดือดร้อนแก่ใครๆ หรือเอาเปรียบส่วนรวม เช่น การทำร้ายสัตว์ต่างๆ การลักขโมย ฉ้อโกง ล่วงละเมิดของรักของสงวนของผู้อื่น โกหกมดเท็จ หรือเข้าหาสิ่งเสพติดต่างๆเหล่านั้น บุญประเภทนี้เรียกว่าศีล พ่อแม่ที่สอนลูกไม่ให้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ว่าบุคคลหรือว่าส่วนรวม เท่ากับสร้างรั้วป้องกันไม่ให้ความเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาใกล้ตัว ความชะล่าใจเพียงเล็กน้อย อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้น พ่อแม่จึงไม่ควรนิ่งดูดายถ้าหากลูกขโมยปากกาของเพื่อนมา หรือลอกการบ้านเพื่อนๆทุจริตในห้องสอบหรือเข่นฆ่าบทขยี้สัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆต่างๆพฤติกรรมที่ดีนั้นนอกจากจะช่วยไม่ให้เบียดเบียนใครแล้ว ยังช่วยให้เราไม่เบียดเบียนตนเองอีกด้วย คนทำดีย่อมมีความสุข สุขทั้งตนเองและคนรอบๆตัวอีกด้วย การกินอยู่ให้เป็นรู้จักใช้ของก็เป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมที่เรียกว่าศีล เช่นกินง่ายอยู่ง่าย เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ตามใจลิ้นจนเป็นโทษแก่ร่างกาย ข้อนี้รวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆอย่างเหมาะสม ไม่หมกมุ่นหรือสิ้นเปลือง เช่นใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเป็นเวลา ดูทีวี เมื่อทำการบ้านหรือว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เล่นเกมคอมพิวเตอร์พอประมาณ เมื่อกินเป็นใช้เป็นแล้ว ขั้นต่อมาก็คือสอนให้ลูกจับจ่ายใช้สอยเป็น รู้จักประหยัดไม่ติดนิสัยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอวดร่ำอวดรวยแข่งขันกัน หรือหลงติดอบายมุขเช่น การพนันขันต่อการเที่ยวสถานเริงรมย์ต่างๆนั้น ทำบุญที่ใจ คนเราสามารถทำบุญได้ตลอดเวลา ไม่ว่าที่บ้านที่โรงเรียนหรือบนท้องถนนโดยไม่มีเงินหรือไม่ใช้เงินเลยก็ได้แม้กระทั่งอยู่เฉยๆโดยการทำจิตใจให้ถูกต้องจนเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมาก็เป็นบุญแล้ว เช่นปลาบปลื้มยินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำความดีไม่คิดอิจฉา หรือค่อนแคะเขาว่าอยากดัง การสอนให้ลูกๆชื่นชมคนดี คือการสร้างนิสัยใฝ่ดีขึ้นมาในตัวเขา ขณะเดียวกันเมื่อทำความดีก็ไม่หวงความดีไว้คนเดียว ชักชวนหรือเปิดโอกาสให้คนอื่นๆมาร่วมทำความดีร่วมด้วยกันกับเรา ตลอดจนแผ่บุญกุศลจากความดีนั้นให้แก่คนอื่น ให้เขาได้รับประโยชน์อีกด้วย นี่ ก็เป็นบุญด้วยเช่นเดียวกัน การทำบุญที่ใจอีกอย่างหนึ่งได้แก่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือตัวถือตนหรือดูถูกผู้อื่น เพราะเห็นว่าเขามีอายุน้อยกว่าเรียนมาน้อยกว่าหรือมีฐานะต่ำกว่า แม้กับคนงานหรือคนรับใช้ในบ้านของตนเอง ก็ไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่กับเขา ข้อนี้รวมถึงการไม่ดูถูกคนที่นับถือศาสนาอื่นๆอีกด้วย การทำบุญที่ใจ ทำให้ใจเป็นกุศลและมีความสุข ตรงกันข้าม การอิจฉาคนอื่นที่ทำดีกว่าตน หรือถือตัวถือตน ทำให้จิตใจเร่าร้อนและเครียดง่าย แต่ถ้าอยากให้ลูกมีสุขภาพจิตใจที่สมบูรณ์ พ่อแม่ควรสอนลูกให้เขาได้รู้จักฝึกจิตฝึกใจให้มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ คือฉลาดในการจัดการกับสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตใจได้ด้วยตนเอง ฝึกใจให้สงบเบาสบาย การทำสมาธิจะช่วยให้ใจนั้นสงบง่าย ดับความโกรธความเร่าร้อนได้ดี เวลาที่ลูกๆเกิดโมโห ควรแนะนำให้ลูกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก 4-5 ครั้งเป็นอย่างน้อย แต่สมาธิจะได้ผลดีต้องฝึกเป็นประจำแม้ในยามปกติ วิธีฝึกมีหลายอย่างเช่น จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกหรือเดินช้าๆด้วยความสงบ ถ้าพ่อแม่ทำร่วมกับลูกด้วยจะได้ผลมาก การทำเป็นกิจวัตรแม้เพียงวันละ5 นาที ช่วยพัฒนาจิตใจได้มาก สำหรับเด็กเล็กๆพ่อแม่อาจจะใช้เกมช่วยให้เด็กมีสมาธิได้เช่น ให้เด็กเคลื่อนไหวช้าๆโดยเคลื่อนอวัยวะทีละส่วน เหมือนกับเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ โดยมีกติกาให้เด็กนั้นสังเกตความรู้สึกทุกส่วนที่เคลื่อนไหว วิธีนี้ จะทำให้เด็กสนุกกับการจดจ่อ และระลึกรู้ร่างกายของตัวตนเอง ความจริงการฝึกสมาธิ สามารถทำได้กับกิจกรรมทุกอย่าง เช่นมีสมาธิกับการแปรงฟันล้างถ้วยล้างชามหรือทำการบ้านอ่านหนังสือ นอกจากนั้นการสอนให้เด็กทำอะไรเป็นอย่างๆไม่ทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆอย่าง อย่างเวลาเดียวกันเช่น กินข้าวไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย จะช่วยฝึกจิตใจให้มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านง่าย ก่อนนอนเป็นโอกาสที่ดี ช่วงหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกลูกๆให้มีสมาธิได้ โดยชวนเขาให้สวดมนต์ไหว้พระอย่างง่ายๆ เช่นกล่าวนโมสามจบ แล้วกล่าวไตรสรณคม เริ่มด้วยคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิสามจบ จากนั้น แนะนำให้ลูกกราบพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สามครั้ง และกราบอีก2 ครั้งเพื่อระลึกถึงคุณของบิดามารดาและคุณของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แล้วก็ทำใจสงบสักพักก่อนที่จะเข้านอน การแผ่เมตตาเป็นการฝึกจิตให้มีภูมิต้านทานความโกรธได้เป็นอย่างดี ความโกรธนั้นยิ่งหมักหมมก็ยิ่งเผาลนให้ใจนั้นร้อนรน พ่อแม่ควรสอนลูกแผ่เมตตาก่อนนอน เริ่มจากคนใกล้ตัวไปจนถึงคนที่มีเรื่องโกรธเคืองหรือผิดใจกัน การให้อภัยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ใจนั้นสงบเย็นได้ การสร้างเมตตาในใจยังทำได้ด้วยการหมั่นชื่นชมผู้คนและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัว ไม่เฉพาะแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่รวมถึงคนขับรถคนงานในบ้าน นักการที่โรงเรียน ต่างๆนานาเหล่านี้โดยตระหนักว่า คนเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเราเป็นไปได้ด้วยดี ชื่นชมและขอบคุณแม้กระทั่งต้นไม้ภูเขาทะเล รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้เช่นดินสอกระเป๋าผ้าห่มรถยนต์ต่างๆเหล่านั้น ช่วยให้จิตใจอ่อนโยนเกิดความรักความห่วงใยในธรรมชาติ ไม่ใช้สิ่งต่างๆอย่างทิ้งๆกว้างๆหากลูกยังเล็กอยู่พ่อแม่ควรสอน ให้หมั่นรดน้ำต้นไม้หรือเลี้ยงสัตว์ต่างๆ พร้อมกันนั้นก็แนะให้ลูกนั้น น้อมใจแผ่เมตตาว่า ขอให้ต้นไม้และสัตว์ต่างๆนั้นอยู่เป็นสุขเป็นสุขพ้นทุกข์ทั้งปวง หากทำได้ทุกเช้าทุกเย็นเด็กๆก็จะเปี่ยมไปด้วยเมตตา การแผ่เมตตามีอานิสงส์มาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า มีผลมากกว่าการถวายอาหารแก่พระองค์เองหรือพระอรหันต์ถึง100 องค์ด้วยซ้ำไป เพราะเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อจิตใจตนเองให้เป็นกุศลโดยตรงนั่นเอง การอบรมจิตให้คิดชอบ ฝึกใจให้สงบแล้วถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นควรฝึกจิตใจให้มีปัญญาด้วยคือคิดถูกคิดชอบ เมื่อประสบกับสิ่งใดก็ตาม ก็เอาความถูกต้องเป็นหลัก ไม่ใช่ดูว่าถูกใจหรือไม่ เวลาถูกตักเตือน แม้ไม่ถูกใจแต่ก็รับฟังเพื่อมาใคร่ครวญว่าที่เขาพูดนั้นถูกต้องไหม ท่าทีแบบนี้นอกจากจะทำให้ไม่มีความทุกข์เวลาถูกตำหนิติเตียนแล้ว ยังจะได้ประโยชน์จากคำตำหนิติเตียนนั้นอีกด้วย ในทำนองเดียวกัน เวลากินอาหารก็ไม่ได้เลือกเพราะถูกใจหรือถูกลิ้น แต่เพราะเห็นว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายและราคาพอเหมาะพอควร การรู้จักคิดจะช่วยให้รู้จักบริโภคไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเย้ายวน การคิดถูกคิดชอบต้องอาศัยการฟังและการอ่าน สิ่งที่มีประโยชน์พ่อแม่จึงควรสนับสนุนให้ลูกได้รับรู้สิ่งที่ดีงาม ได้ฟังสิ่งที่เป็นคติธรรมแก่ชีวิต เช่น แนะนำหนังสือที่ดีๆหรือรายการทีวีที่มีประโยชน์นอกจากนั้น เวลาดูทีวีพ่อแม่ควรอยู่เป็นเพื่อนเพื่อช่วยแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์แก่ลูกๆการสอนลูกให้ทำความดีเป็นบุญอยู่แล้วในตัว แต่ถ้าลูกนำไปปฏิบัติก็เท่ากับว่าลูกได้ร่วมทำบุญด้วย บุญที่ถูกต้องช่วยให้ชีวิตจิตใจเกิดความสะอาด สว่าง สงบ และเป็นสุขอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรสำคัญสำหรับมนุษย์เท่ากับสิ่งนี้ พ่อแม่พร้อมให้อะไรมากมายแก่ลูกๆ เช่นเงิน บ้านที่ดิน แต่สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ การสอนให้ลูกได้รู้จักทำบุญ และมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยบุญ มรดกใดเล่าจะสำคัญมากไปกว่านี้อีก บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ